สำหรับเล่มนี้เนี่ยนะก็จะเป็นช่วงความรักของนายเอกกับพระเอกในช่วงมหาลัย แล้วก็คือนายเอกของเราเนี่ยก็ยังคงความหลงแฟน อวดแฟน ภูมิใจเก่ง ก็คือว่าด้วยความว่าสองคนเนี้ยอยู่มหาลัยตรงข้ามกันแก การจะเดินไปหากันเนี่ยมันโคตรง่ายเลย แล้วนายเอกเนี่ยนะก็แบบได้ยินชื่อเสียงเลื่องลือเล่าอ้างมาแต่ไกลว่าแฟนเราเนี่ยมันฮอตมาก เราก็ต้องไปดูกันซะหน่อยว่ามันจะขนาดไหนกันเชียวอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงเนี่ยมันก็ไปเห็นว่าพระเอกนะโดนครูฝึกอะเรียกออกมาหน้าแถวแล้วก็ถามว่ามีแฟนหรือยังนายเอกเนี่ยด้วยความภูมิใจมากก็ตะโกนไปเลยสิคะว่ามีแล้วครับ ครูฝึกเนี่ยก็เลยถามว่าเธอรู้จักแฟนเขาเหรอ นายเอกนี่ก็แบบก็ยืนอยู่นี่ไง อย่างนั้นเลยนะ แล้วย้อนความก็คือว่า นายเอกเนี่ยเคยพูดไว้ในเล่มก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวพอเราขึ้นมหาลัยแล้วเนี่ยเราทำสัญลักษณ์ถาวรกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปจดทะเบียนกันเลยแบบวางแผนอนาคตอะไรไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยในเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน feel เหมือนการแบบปลดล็อก achievement feel นั้นเลย ก็ นายเอกอะด้วยความว่าเรียนมหาลัยมันก็ค่อนข้างยุ่งเนาะนายเอกก็เลยลืมเรื่องนี้ไปแต่พระเอกเนี่ยก็คือยังจำได้ฉันยังจำคำเธอได้ดี ก็เลยชวนกันแบบไป จดทะเบียนกันแล้วทีเนี้ยชวนแบบชวนคืนเนี้ยพรุ่งเนี้ยไปเลยไปแต่เช้าคิวเลขเท่านั้น <laughs> อะไรอย่างนี้เลยแกแล้วทีเนี้ยพอได้ ทะเบียนสมรสกลับมาแล้วก็นั่งมองหน้ากันว่าแบบนายบอกพ่อแม่นายหรือยังยังแล้วนายเราบอกยังยังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้โทรไปบอกพ่อแม่ตอนนั้นก็เลยได้จัดงานแต่งงานขึ้นและทีเนี้ยในงานแต่งงานนะมันก็จะมีเพื่อนๆจากโรงเรียนมหาแบบในโรงเรียนเก่าอะเนาะมา รวมตัวกันเพื่อนสนิทของนายเอกที่เป็นโอเมก้าเนี่ยก็เลยถามขึ้นมาว่านายกับเขาเนี่ยก็เป็นแฟนกันแล้วก็อยู่ห้องเดียวกันแบบนอนร่วมเตียงกันทุกวันเลยอย่างเงี้ยทำสัญลักษณ์ถาวรกันหรือยังนายเอกเนี่ยก็บอกว่ายังแต่ว่าซื้อยาคุมมาแล้วนะเพื่อนนี่ก็กุมขมับเลยแบบจริงๆแล้วอ่ะการจะซื้อยาคุมอ่ะมันควรที่จะเป็นอัลฟาและโอเมก้าไปซื้อด้วยกันเว้ยเหมือนมันเป็นพิธีปฏิบัติอะไร something สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วคือนายเอกอ่ะอายุแค่20เองไงมันก็เลยแบบเหมือนยังเร็วไปสำหรับ สายตาผู้ใหญ่ แต่ว่านายเอกก็คือไปซื้อมาเอง ซื้อแบบตัดสินใจเอง แล้วคืนนั้นก็คือกินรอเลยอะไรเงี้ย พระเอกเนี่ยก็แบบ เล่าให้ฟังเลยว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าฉันทำสัญลักษณ์ถาวรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นายเอกก็แบบไม่เป็นไรหรอกฉันกินยาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยได้ทำ แต่ทีเนี้ยที่น่าแปลกก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ เป็นเรื่องที่เปิดมุมมองมาก เพราะว่า เขาอธิบายความรู้สึกตอนที่โดนตีตาตอนที่ผูกพันธะเนี่ย แบบต่างจากเรื่องอื่นที่เคยอ่านมาเว้ย คือเรื่องนี้เนี่ยนายเอกอะรู้สึกว่าตัวเองอะ feel แบบเหมือนเป็นสิ่งของเหมือนกับโดนกดขี่บางอย่างเลยรู้สึกอยากจะหนีถึงแม้ว่าคนที่กอดตัวเองอยู่คือคนที่ตัวเองรักก็ตามมันเป็นมุมมองที่ใหม่ดีฉันชอบ